เปล่าหรอกไม่ได้มีปัญหาอะไรข้าแค่รู้สึกว่าเทคนิคการร่ายคาถาของท่านมัน ปราณีตมาก ดูเหมือนว่าท่านจะใช้เงื่อนไขต่างๆได้อย่างเหมาะสมเพื่อควบคุมผลของคาถาภายในขอบเขตที่จำเป็น โอ้นายคงหมายถึงเรื่องนั้นสินะ ตอนเย็นน่าจะยังพอมีชั้นเรียนอยู่งั้นนายก็ไปฟังกับฉันเลยก็แล้วกันนะ เฮ้ยเรียนไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้มาเรียนมาหาผู้ค่ะ ตามคำอธิบายปัญหาความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากหนึ่ง skill สามารถแบ่งออกได้เป็น2ส่วนคือความเสียหายคงที่และความเสียหายต่อเนื่อง ประเภทโบนัสค่าสถานะพื้นฐานประเภทอิทธิพลต่อค่าสถานะเป้าหมายประเภทการสลายตัวของเวลาความเสียหายต่อเนื่องเท่ากับค่าความเสียหายพื้นฐาน1บวก x ค่าสัมประสิทธิ์ระยะเวลาความเสียหายคงที่จะแสดงเป็น MA ส่วนความเสียหายต่อเนื่องต้องพิจารณาจากสถานการณ์ของการกระตุ้นอย่างต่อเนื่องความเสียหายรวมของการกระตุ้นครั้งแรกของความเสียหายต่อเนื่องนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยในการกระตุ้นครั้งต่อไปแต่ละครั้งความเสียหายต่อเนื่องหลังจากการกระตุ้นครั้งที่2จะเพิ่มขึ้น4จุดต่อวินาทีและความเสียหายรวมก็คือ โอ้พระเจ้าของข้านี่มัน เชี่ยอะไรกันเนี่ย น่าสนใจใช่ไหมล่ะนี่เป็นวิชาโปรดของฉันเลยมีชื่อว่าวิทยาศาสตร์การประกันภัยเชิงยุทธวิธีซึ่งไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์การต่อสู้เท่านั้นแต่ยังครอบคลุมถึงคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ชีววิทยาและภูมิประเทศด้วยนะบางทีอาจจะเป็นเพราะระดับโลกต่ำเกินไปและผู้คนไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้มากนักดังนั้นพวกเขาจึงถูกบังคับให้ใช้ทรัพยากรที่มีค่าทำให้ทรัพยากรเหล่านั้นเกิดประโยชน์สูงสุดวิธีการใช้งานแบบจำกัดมานะแล้วใช้ให้เกิดความเสียหายสูงสุดนั่นคือสิ่งที่พวกเราทำกันวิธีพัฒนาการใช้งาน skill ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมันเป็นเทคนิควิธีที่พอจะใช้ต่อกรกับผู้แข็งแกร่งได้ แต่ใช่ว่าทุกคนจะเชี่ยวชาญทฤษฎีนี้ได้อย่างถ่องแท้แต่ระบบการฝึกอบรมที่เราใช้คือการสร้างรากฐานเหล่านี้โดยมีการปลูกฝังให้กับเหล่านักผจญภัยที่โดดเด่นมาแล้วมากมาย หากพระเจ้าของข้าทรงเห็นชอบกับสิ่งนี้มันคงเป็นความรู้ที่พิเศษอย่างแท้จริง งั้นข้าจะตั้งใจเรียนไปพร้อมกับท่านด้วยเช่นกัน วันนี้พอแค่นี้แหละเลิกเรียนได้ หลังเลิกเรียนปรากฏว่ามีชายหนุ่มผู้หนึ่งมายืนรอหนิงเฟิง ผู้ช่วยหนิง เอ๊ะ เหอชื่อสงอย่างนั้นเหรอ เขามาหาฉันเนี่ยเนาะ ระหว่างที่เราอยู่ค่ายฝึกเหอซื่อสงแทบจะไม่เคยคุยกับฉันเลยแล้วฉันก็ไม่ได้สนใจเขามากนักแต่ทำไมเขาถึงดูวิตกกังวลมากขนาดนั้นกันนะ ฉันมาเพื่อขอบคุณนายถ้าหากไม่ได้นายมาขวางพี่ชายของฉันกิวฉางรุยคงไม่รอดแน่นอนนายคือผู้มีพระคุณ ฮ่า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 มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญนะนายไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันขนาดนั้นก็ได้นะ เพราะพี่ชายของฉัน ฉันจึงอยู่ห่างจากผู้ช่วยหนิงและมองข้ามนักเรียนคนอื่นอยู่เสมอ เมื่อมองย้อนกลับไปแล้ว คนที่โง่เขลาที่สุดก็คือฉันเองเนี่ยแหละ ถ้าฉันเข้าใกล้นายเร็วกว่านี้ จิวฉางรุยคงไม่ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นปัจจุบัน ดูเหมือนว่าเขามีอะไรที่อยากจะพูดเลย แต่เราไม่ได้สนิทกันมากนัก ดังนั้นฉันจึงไม่รู้ว่าจะพูดคุยกับเขายังไง เพื่อแสดงความขอบคุณ ฉันได้เตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆไว้แล้ว อาจจะไม่มากนัก แต่ฉันหวังว่านายจะรับมันไว้นะ ฮะ ชิ้นส่วนอีกส่วนหนึ่งของหัวใจของโลกเหรอ ของดี ของดี โดยทั่วไปแล้วเมื่อโลกถูกทำลาย เศษเสี้ยวของหัวใจของโลกก็อาจจะกระจัดกระจายไปยังโลกอื่น หากท่านรวบรวมชิ้นส่วนเหล่านั้น ท่านก็จะสามารถเปิดประตูสู่โลกนั้นได้อีกครั้ง อย่างนี้นี่เองสินะ ศาสตราจารย์เซี่ยต้องใช้วิธีการนี้เพื่อปลดล็อกอาณาจักรลับ แม้ว่าตอนนั้นเธอจะยังไม่เข้าใจหลักการนี้ดีนักก็ตาม งั้นพวกผู้บุกรุกพวกนั้นก็กำลังตามหาชิ้นส่วนเหล่านี้เหมือนกันสินะ ถูกต้องแล้ว หัวใจของโลกเป็นทรัพยากรที่สำคัญในโลกชั้นสูงเหล่านั้น ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงตามหาชิ้นส่วนเหล่านี้โดยเฉพาะ แต่เนื่องจากพระเจ้าของข้าเป็นคนแรกที่พิชิตอาณาจักรลับ พวกผู้บุกรุกพวกนั้นจึงถูกปฏิเสธโดยกฎของจักรวาลและถูกส่งกลับไปยังโลกเดิมของพวกเขา ชิ้นส่วนนี้เป็นรางวัลที่พี่ชายของฉันได้รับมาจากอาณาจักรลับ แต่เขาไม่รู้ว่าจะใช้งานมันยังไง ศาสตราจารย์เซี่ยกล่าวว่านายเพิ่งจะเคลียร์อาณาจักรลับที่คล้ายกันนี้ ดังนั้นฉันจึงคิดว่าถ้าสิ่งนี้อยู่ในมือของนาย มันคงจะมีประโยชน์มากกว่าอยู่ในมือของพวกเรา ขอบคุณมากนะสำหรับของขวัญชิ้นนี้ ฉันชอบมันมากเลยละ และแล้วหนิงเฟิ่งก็สามารถเปิดประตูโลกใหม่ได้ ที่นี่คือสถานที่ที่ชิ้นส่วนนี้ระบุไว้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์หนิงคิดค้นวิธีใช้งานมันได้รวดเร็วมากเลย หากฉันเจออะไรที่คล้ายกันอีกในอนาคต ฉันจะติดต่อนายทันที นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันอยากจะได้ยิน สภาพของข้าตอนนี้ยังไม่เสถียรและข้ายังต้องดูดซับพลังงานเพิ่มเติมจากหัวใจของโลก แต่ตราบใดที่พระเจ้าของข้ายังคงไม่ได้รับผลกระทบจากพลังแห่งความมืด ข้าก็ยังไม่มีอะไรที่ต้องกังวล ยิ่งฉันช่วยให้ฮันอินฟื้นความแข็งแกร่งได้เร็วเท่าไหร่ ฉันก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมากเพิ่มขึ้นเท่านั้น ว้าว นี่คืออาณาจักรลับงั้นเหรอ เป็นสถานที่ที่สวยงามมากเลยละ เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกัน มันดูเหมือนยังไม่ถูกทำลายเลย นี่เป็นครั้งแรกสินะ ที่นายได้เห็นอะไรแบบนี้ ใช่ครับ งั้นพวกเราไปสำรวจเพิ่มเติมกันเถอะ และแล้วทีมสำรวจของหนิงเฟิงก็ดันไปเจอกับเมืองที่ยังมีมนุษย์อาศัยอยู่ นี่มัน เมืองที่ยังมีมนุษย์อาศัยอยู่